ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
80
80% แล้วเหรออีก 20% จะได้ 100% แล้วเหรอนี่มีเพื่อนดีไซน์มาเป็นกองเชียร์นี่เดี๋ยวให้น้องไบร์ทช่วยตัดสินน้องไบร์ทดูนะมีพ่อปองนะมีแม่กุ้งนะแล้วก็มีพี่ดีไซน์ใช่ไหม ให้น้องไบร์ทช่วยดูว่าใครเล่นเก่งที่สุดโอเคปะ นี่พ่อปองจะเล่นแล้วพ่อปองจะเล่นแล้วดูพ่อปองก่อน มาดูว่าใครเล่นเก่งที่สุด คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ คิดว่าใครรอดคนไหนรอดแล้วคนไหนร่วงนะใครเล่นเก่งอันดับ1อันดับ2อันดับ3นะคอมเมนต์มากันได้เลยนะคะนี่โอ้โหพ่อปองมาแล้ว ดีไซน์ปาร์ตี้ตาย ดีไซน์ปาร์ตี้ตายดีไซน์ดูปาร์ตี้นอนปาร์ตี้ตาย ถ้านอนประจำถ้านอนประจำของปาร์ตี้
นอนแอ่งแมง
ไหนเลย เอาปาร์ตี้ไปเล่นเอาปาร์ตี้ไปเล่นเซิร์ฟดิเอาปาร์ตี้ไปเล่นเซิร์ฟสิ ไหนลองซิลองซิลองเอาปาร์ตี้ไปเล่นเซิร์ฟดิ จำชื่อไม่ได้ละ
ไม่เล่น เอาหนี
เฮ้ยหนีไปแล้วปาร์ตี้ไม่ยอมเล่นตี้แล้วตี้
มา
ไปต่อไปตาดีไซน์ค่ะ
ปั๊ม
ปั๊มค่ะปั๊มค่ะปั๊มค่ะอย่างนั้นนะคะปั๊มอีกอย่าหยุดปั๊มปั๊มไปเฮ้ยเกือบได้เกือบได้
แข่งกับมอเตอร์ไซค์ โอ้โห
โอ้
ซิ่งจัง
ตามมาติดติดด้วยดีไซน์นี่ปั๊มอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละโอ้โหโอ้โห บัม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 ร้องเพลงไปด้วย เอ้ยเป็นไงเป็นไงพี่ดีไซน์เล่นได้ยังพอได้ไหม ยังใช่ป่ะ
วันนี้
พ่อป๋องได้แล้วใช่ป่ะ นี่ต่อไปเดี๋ยวดูแม่กุ้งบ้างนะ
ปั๊ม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 
มันไม่ไปแล้วอะ
ก็ปั๊มไม่ได้ไงและอย่างนี้เป็นแบบเริ่มต้นมันเลยไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่ ออกปั๊มมา
ปั๊มปั๊มเร็วๆปั๊มอย่าทิ้งช่วง
นี่นี่
เร็วปั๊มอย่างนั้นแหละปั๊มอีกปั๊มอีก ปั๊ม ปั๊มไปอีกปั๊มไปอีกปั๊มไปอีก ไปอีกไปอีกไปอีก